สวัสดีทุกท่าน เราก็จะมาเดินไฟนะทุกท่าน คุณบ่าวเห็ดก็ตัดฟืน เก็บเอาฟืนไม้ยูคาที่เขาตัด เขาขายไม้ยูคาแล้วมันมีกิ่งอะไรของมันก็ไปเก็บเอามานะ มี FC คอมเมนต์มานะ ถามนะทุกท่านนะครับ อันนี้เป็นคำถามเนาะ ที่ FC ถามมาว่าทำไมนะครับ นี่ทุกท่าน ทำไมไม่ทำหลังคาปั๊มน้ำนะฮะ ทำไมไม่ทำหลังคาปั๊มน้ำ ย้ำว่านะครับ ปั๊มน้ำอันเนี้ยเนี่ยมันเป็นปั๊มซับเมิร์ส มันอยู่ลึกใต้ดินนะทุกท่าน มันอยู่ใต้น้ำนะ อยู่ประมาณสักกี่เมตรนะ 53 เมตรนะทุกท่าน ปั๊มเนี่ย มันแช่อยู่ในน้ำนะทุกท่าน ปั๊มเนี่ยแช่อยู่ในน้ำ เราไม่สามารถทำหลังคาใส่มันได้ เพราะว่ามันแช่อยู่ในน้ำใต้ดินโน่น อันเนี้ยมันเป็นแค่ท่อเฉยๆนะทุกท่านนี่ มันเป็นแค่ท่อเฉยๆนี่ ปั๊มมันอยู่ข้างล่างนะฮะ มันไม่มีปั๊มไอ้ตัวเนี้ย ปั๊มมันอยู่ข้างล่าง มันไม่เหมือนบ้านผม อันเป็นปั๊มแบบซับเมิร์สนะ แช่อยู่ในน้ำนะท่าน เพราะฉะนั้นเวลาฝนตกใส่ตรงเนี้ย มันจะไม่มีปัญหา ต่อให้น้ำเข้าหรืออะไรก็ไม่มีปัญหา เพราะว่าปั๊มมันแช่น้ำอยู่แล้วทุกท่าน ปั๊มมันแช่น้ำอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นจะไม่มีปัญหาเรื่องโดนน้ำหรือโดนแดดหรือโดนฝน เพราะว่าปั๊มมันอยู่ลึกใต้ดินโน่น เพราะฉะนั้น ตรงนี้ไม่มีปัญหานะครับ ถ้าจะป้องกันนะฮะ ก็ป้องกันอย่างเดียวเวลาฟ้าผ่า อย่าเสียบปลั๊ก อย่าใช้งานเวลาฟ้าผ่าเท่านั้นเอง เพราะฟ้าไอตัวเนี้ยมันไม่ชอบเวลาฟ้าผ่าน่ะ ต้องถอดปลั๊ก เวลามีฟ้าร้องฟ้ากระหน่ำอะไรเงี้ย อย่าใช้น้ำนะครับ ก็คืออย่าเสียบตอนที่ฟ้าผ่า มันก็เป็นเหมือนกันทุกที่แหละ ปั๊มของผมก็เหมือนกัน ถ้าฟ้าผ่าก็คือ ผมจะถอดปลั๊กออกนะครับ อันนี้ตอบคำถามนะทุกท่านนะ ออกมาตอบคำถาม FC ว่าทำไมไม่ทำปั๊ม ทำไมถึงไม่ทำเหมือนบ้านอื่น อย่างเช่นบ้านของน้องอาร์มที่เราทำหลังคาให้ ปั๊มบ้านของน้องกิฟที่เราทำหลังคาให้นะครับ ถ้าเป็นปั๊มซับเมิร์สแบบเนี้ย ส่วนใหญ่เขาก็จะโผล่ขึ้นมาเท่านี้แหละนะครับ แล้วก็จะไม่มีอะไรคลุมนะท่านนะครับ ซึ่งตรงท่อเนี้ยป้องกันในส่วนของพวกจิ้งจก ตุ๊กแก หนูอะไรต่างๆ หล่นลงไปในท่อ มันก็มีตัวนี้ปิดอยู่แล้วนี่ ไอ้ตัวเนี้ย เนี่ย มันมีตะแกรงเหล็กของมันปิดเอาไว้ให้แล้วทุกท่าน เพราะนั้นเราไม่ต้องห่วงเรื่องจะมีอะไรตกลงไปในนี้นะครับ เพราะเขามีอันนี้ตัวสแตนเลสละมั้งนี่ นี่น่าจะเป็นแผ่นสแตนเลสกันมันตกเอาไว้ให้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็หายห่วงได้ทุกท่านนะครับ หายห่วงได้นะครับ เขาทำมาให้ดีแล้วนะ ไอตัวนี้นะครับ มีอย่างเดียวก็คือฟ้าผ่าเท่านั้นแหละนะครับ เวลาฟ้าร้องฟ้าผ่าก็คืออย่าใช้นะครับ งดใช้นะครับ อันนี้เป็นปั๊มซัมเมอร์นะ เป็นปั๊มน้ำลึกนะท่านนะครับ เป็นปั๊มการเกษตรนะ มันไม่ใช่ปั๊มแบบน้ำตื้นเหมือนอันเก่าของยายไลใช้นะ มันจะมีเสียงแต๊ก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  อันนั้นนะเป็นปั๊มน้ำตื้นนะ 10 กว่าเมตรนะ แบบนั้นก็คือ 15-16 เมตรนะ แต่ว่าแบบนี้มันเป็นปั๊มน้ำลึกนะครับ ก็คือสามารถทำการเกษตรได้น้ำไม่แห้งแบบนี้นะ ส่วนใหญ่เขานิยมใช้กันแบบนี้แถวบ้านผมนะ เพราะว่าเขาทำการเกษตร ก็คือสามารถทำสวนเนี่ย 2-3 ไร่เนี่ยได้สบายนะครับ ทำสวนแบบได้สบาย น้ำมันไหลแรงแบบนี้นะ แต่ถ้าใช้เป็นปั๊มออโต้แบบผมเนี่ย มันเหมาะสำหรับการใช้ในครัวเรือนนะครับ ไม่เหมาะกับการเอาไปรดสวนนะครับ เพราะว่าน้ำมันไหลช้าของผมอะ แต่ว่ามันเป็นปั๊มออโต้นะครับ เพราะฉะนั้นแบบนี้ไม่ต้องมีหลังคาทุกท่านนะครับ ย้ำแบบนี้ไม่ต้องมีหลังคานะฮะ ไม่ต้องทำหลังคาใส่มัน แล้วก็ไม่ต้องมีอะไรปิดนะ เพราะว่าเขามีสแตนเลสปิดให้แล้วนะฮะ อันนี้อธิบายนะ อธิบายให้ FC เข้าใจนะครับ นะครับ สายไฟเขาก็ทำมาให้อย่างดีแล้วนะทุกท่าน ไร้รอยต่อนะครับ สายไฟคือไม่มีรอยต่อนะ เพราะฉะนั้นสายไฟเนี่ยสามารถจุ่มน้ำอะไรได้ เพราะว่าสายไฟเนี่ยมันเดินลงไปใต้น้ำอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นแบบมาตรฐานที่เขาทำให้นะท่าน หายห่วงนะ โอเคเนาะ ไม่มีปัญหา ส่วนสายยางเขาก็แถมมาให้สองเส้น แต่ว่ายายไลใช้เส้นเดียว อีกเส้นหนึ่งก็เก็บเอาไว้เผื่อนะครับ เผื่อในอนาคตจะต้องรดสวนไกลๆก็เอามาต่อกันเอา เพราะฉะนั้นก็จบๆนะทุกท่าน ตรงนี้ เดี๋ยวผมสิเอาสายไฟนี่ ยางนี่มาเอาไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้ เดี๋ยวมันเผลอไปปลวกมันกินได้เนาะ ปลวกกินสายไฟพี่น้องเอ้ย งงมากเลย ปลวกกินสายยาง อยู่บ้านผมสายยางแบบนี้แหละ ปลวกแทะ ก็ดูอีกที เอ้า ทำไมขาด ทำไมเป็นรูจงโปงยิงเปงอยู่ ปลวกกิน ว่าง่าย สายไฟแบบเนี้ย ห้ามทิ้งฝังเอาไว้ใต้ดินนะฮะ ฝังเอาไว้ใต้ดินไม่ได้ทุกท่าน ปลวกกิน ก็คือห้ามฝังเอาไว้ใต้ดิน เพราะของผมเนี่ย ผมไม่ได้ขยับเขยื้อนมันเป็นปี ผลปรากฏว่า ปลวกกินทุกท่าน รั่วนะ เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยห้ามวางไว้กับดินเป็นปี คืออย่างน้อยต้องขยับไปขยับมามันเดือนละครั้งก็ยังดีนะครับ แต่ถ้าทิ้งกองไว้ในดินแบบนี้นานๆเนี่ยมันปลวกกิน เพราะบ้านผมปลวกกิน ผมงงมากเลย ไม่รู้ปลวกหรืออะไรไปแทะนะ เป็นรูเป็นรูอยู่นะ อันนี้เพราะฉะนั้นก็ใส่ไว้ในนี้นะท่าน แขวนไว้ตรงนี้ ถ้าปลวกขึ้นมาก็จะได้มองเห็น มันน่าจะไม่กินหรือมั้งถ้าเราแขวนเอาไว้ แต่ถ้าเราไม่แขวนเอาไว้นะกิน ปลวกมันชอบพี่น้องเอ้ย ปลวกกินฮอดสายยางพี่น้อง <laughs> งงขนาดเลย ปลวกกินฮอดสายยาง เอา ตอบคำถามเรียบร้อยทุกท่าน อันนี้สายที่เขาแถมมาให้เนี่ย เท่าไหร่นะ 40 เมตรเนาะ เนี่ย จากตรงเนี้ยไปถึงบ้านเก่าเนาะ ไปถึงโน่นเลยแหละ 40-50 เมตร ก็คือโน่นเลย ถ้าทำสวนก็ลงไปถึงข้างล่างโน่นแหละ เขาแถมมาให้ไกลอยู่นะครับ เพราะว่ามันสองท่อนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องน้ำเนี่ย ถ้าเกิดมีแบบต้องทำสวนไกลๆ หรือว่ามีไฟไหม้ไฟอะไรก็สบายทีนี้ ถ้าสมมติว่ามีไฟไหม้ลามทุ่งเนาะ ช่วงหน้าแล้งมันจะมีไฟไหม้อยู่แล้ว แกก็สามารถลากสายยางเนี่ยไปรดกันแนวไฟได้นะ ช่วงหน้าแล้งเนี่ยเขาจะมีไฟไหม้ทุกที่นะทุกท่าน ไฟไหม้ทุ่งไร่ทุ่งนา แล้วบ้านยายไลมาอยู่กุโรกิเดอยู่คนเดียวตรงนี้เนี่ยอันตราย เวลาไฟไหม้ไฟอะไรก็ ต้องระมัดระวัง แต่ว่าบ้านปูน แต่ก็ไม้ฝาไม้ อันไฟมันไหม้ไม่ได้อยู่แล้ว อันนี้ก็ไฟไหม้ไม่ได้อยู่แล้ว มันเป็นเหล็กนะครับ มันถ้าจะไหม้มันก็จะไหม้แค่โครงที่ล้างถ้วยนี่แหละ คงจะไม่ไหม้ถึงตรงนี้หรอก ถ้าเป็นโครงปูนแบบเนี้ย ไฟไม่ติดอยู่แล้วทุกท่าน ไฟมันไหม้ไม่ได้อยู่แล้ว มันเป็นโครงเหล็กทั้งหมดเลย มันไม่มีอะไรแบบล่อไฟเลย อ่ะ ฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน สวัสดีครับ